สวัสดีครับ ผม AOBVenture นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่แสนสวยนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าคาเฟ่มาเดลีนนะฮะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะฮะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงแรม Four Seasons นะฮะ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือโรงแรม Four Seasons Hotel Bangkok at เจ้าพระยา River นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ อยู่ในย่านเจริญกรุงนั่นเองนะฮะ และก็โรงแรมนี้ฮะก็ติดกับโรงแรม Capella Bangkok นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นโรงแรมในเครือเดียวกันนะครับ คาเฟ่มาเดลีนนะครับ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ โดยที่นี่เนี่ยเขาให้เชฟระดับโลกมาดูแลการผลิตเลยนะ โดยเชฟมีชื่อว่าเชฟแอนเดรียโบนาฟินีนะฮะ ซึ่งเชฟแอนเดรียเนี่ยเคยทำงานที่ร้าน The Fat Duck นะฮะ ซึ่งเป็นร้านขนมชื่อดังในอังกฤษนะฮะ ซึ่งร้านนี้มีดีกรีถึง สาม ดาวมิชลินเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับขนมร้านนี้นะครับ ภายในร้านก็โอ้โห บอกว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับ มีความหรูหรา luxury แล้วก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็มีมุมชั้นวางหรือว่ามุมที่วางขนมเนี่ยอยู่หลักๆสองมุมนะฮะ ที่ตรงกลางร้านกับตรงเคาน์เตอร์ร้านนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองมาเลือกดูขนมได้นะฮะ ขนมมีเยอะมากๆนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ใช่คนที่มีความสันทัดเรื่องขนมนะฮะ อาจจะไม่รู้จักชื่อขนมสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ดูแค่ว่าตัวนี้น่ากินอ่ะตัวนี้น่าลองก็เลยสั่งมานิดหน่อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆชอบแบบไหนนะฮะ ก็ลองเข้ามาที่ร้านดูได้นะครับ นี่ ผมก็เก็บบรรยากาศภายในร้านแบบเต็มๆเลยนะครับ แบบจุใจแน่นอนเนี่ย มีหลายมุมผมก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกมุมเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาออกแบบมาสวยจริงๆอ่ะ ดีเทลการตกแต่งร้านนะครับ ถือว่าสวยงามหรูหรานะครับ นี่ก็ชอบจริงๆนะครับ พูดตามจริงเลยว่ามันสวยจริงๆนะครับ อยากให้มาเห็นนะครับ อ่า ใครที่อยากมาคาเฟ่ในกรุงเทพที่มีที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับ มุมถ่ายรูปเยอะๆ ให้ความรู้สึก private นะครับผมไม่ต้องคนเยอะ ผมแนะนำที่นี่เลยครับ คาเฟ่มาเดลีนนะครับ ที่โรงแรม Four Seasons Bangkok นะครับ เจ้าพระยาริเวอร์นะครับ ส่วนตัวผมเองก็สั่งขนมกับเครื่องดื่มมาทานนิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะมีอัลมอนด์ครัวซองนะครับ ชิ้นนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีขนมเป็นชิ้นๆนะฮะ อันนี้ชื่อว่ามาเดลีนนะครับ มีสามรสด้วยกันนะครับผม ผมก็สั่งมารสชาติละหนึ่งชิ้นนะฮะ รสชาติแรกมีชื่อว่า Mango Passion and Coconut นะครับ แล้วก็ Chocolate and Cacao Caramel นะครับ แล้วก็สีแดงๆชื่อว่า Raspberry and Vanilla นะฮะ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามช่อง AOBVenture ของเราด้วยนะครับ ฝากติดตามทาง ไอ จี ของผมด้วยก็ได้นะครับ Offside นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ